ความขมครั้งที่สองก็เกิดขึ้น ตอนนั้นน่ะ พี่ก็ต้องควัก
ลงทุนเพิ่มเงี้ยเหรอ
จากการที่ แบบว่า มีปัญหาทางเศรษฐกิจนะก็ต้องเอามาโปะร้านแล้วก็อ่ะพอเลิกไป มันก็ต้องเอามาทำร้านใหม่
ค่ะ
พี่ก็ต้องเอาเงินจนกระทั่งแบบ ร้านยังไม่เสร็จอ่ะ เงินไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีเงินแล้วเงี้ยเหรอคะ
จริงๆอ่ะมันมีเงินอย่างนี้หนูต้องเข้าใจว่าการถ่ายละครเนี่ยไม่ใช่ว่าถ่ายแล้วได้ตังค์เลยเนาะ
ค่ะ
พี่เล่นตั้ง 3-4 เรื่องเยอะมากนะเข้าใจคำนี้ไหม
ค่ะ
ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่า จะไม่มีอะไรจะไม่มีข้าวกินมันมีแต่ว่า
ค่ะ
เงินที่จะลงทุนเนี่ยมันชะงัก
อืม
เพราะว่าเงินที่เล่นละครน่ะ
สภาพคล่องเราขาด
มันยังไม่ออกสภาพคล่องมันเนี่ยก็ตายหาก็เลยไปขอยืมคนนู้นคนนี้เขาก็แบบไม่ให้เลยอย่างเงี้ยพี่ก็แบบ เสียใจขมคอขมมาก แบบจะทำไงดีน้ำตาไหล จากที่เคยช่วยกันมาก่อน
ค่ะ
จนกระทั่ง มาเจอลูกค้าที่แต่งหน้ากันอยู่มาเป็นประจำเป็นสิบสิบปีเลยนะก็แบบเอาว่า
ค่ะ
ชีวิตพี่เนี่ยนะขอบอกเลยว่าไม่กล้ายืมเงินคนน่ะกลัวการเป็นหนี้สินมากอ่ะนึกออกปะ ก็ต้องยอมไปพูดเพราะไม่งั้นเนี่ยร้านไม่เสร็จน่ะก็อีกประมาณ
อืม
200,000 น่ะประมาณนั้นน่ะ
ค่ะ
นึกออกไหมแล้วพี่ก็ไม่กล้าที่แบบไปเดินไปที่ คณะละครแล้วบอกขอเบิกก่อนได้ไหมก็ไม่กล้า แต่ว่ากับคนเนี้ยก็ไปแต่งหน้าแกทุกเช้าเลยเนาะ
ค่ะ
ก็เลยยอมพูด แกก็เลยแบบ ให้มา ไม่ต้องยืมให้
ให้เลยงั้นเหรอคะ
พี่ก็แบบ โอเคเห็นไหมจากขมคอ
อืม
ก็กลายเป็นแบบมีคนยื่นความหวานเข้ามาให้เราได้กลืน
ค่ะ
ให้มันได้สดชื่นสบายใจแล้วก็เนี่ยก็ยังรักกันมาอยู่ทุกวันนี้ถึงแม้จะไม่ได้แต่งหน้าแกแล้วนะ